สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เรา หนึ่งสี่ศูนย์ Interior Design นะครับ วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับคุณมะเมียว
บ้านกลางเมืองค่ะ เป็นทาวน์โฮมสามชั้นนะคะ วันนี้
ซึ่งคอนเซปต์ของบ้านหลังนี้ก็เจ้าของบ้านเขาให้คอนเซปต์เลยนะครับว่าต้องการเป็นโทนสีเข้มนะครับ เนียบๆหน่อย สีเทา สีไม้ สีเข้ม เพื่อให้บ้านเนี่ยมันดูโมเดิร์น บ้านหลังนี้นะครับ อันนี้คือเราตกแต่งผนัง หลังโซฟา นะครับ ด้วยโทนไม้สีเข้ม แล้วก็อีกโจทย์หนึ่ง ก็คือเจ้าของบ้านต้องการให้จุดนี้ครับเป็นจุดวางพระ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดของบ้านหลังนี้ เราเลยออกแบบให้จุดวางพระอยู่ตรงนี้ตามใจของคุณลูกค้านะครับ แล้วก็เพิ่มไฟให้ ผนังทีวีเนี่ยเราตกแต่งโดยการใช้ไม้ระแนงเข้ามาเพิ่มนะครับ เพื่อให้บ้านหลังนี้ดูมีลูกเล่นเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ยังมีการซ่อนไฟเพื่อให้บ้านอ่ะดูโมเดิร์นขึ้น ไม่มืดจนเกินไป ไฟเนี่ยเราสามารถเปิดปิดได้นี่มาดูมันจะเปิดอยู่ตรงนี้ปิดสวิตช์เราแยกกันเพื่อให้ mood and tone ในบ้านเนี่ย มันปรับเปลี่ยนได้เนาะแล้วก็จุดเด่นนะครับของผนัง ตกแต่งแขวนทีวีตรงนี้เนี่ยเราออกแบบให้ตรงนี้นี่เปิดสามารถเป็นที่เก็บของได้ด้านหลังนะครับ ซึ่งเก็บของทำไมแน่นอนในบ้านเนี่ยเราต้องมีเครื่องดูดฝุ่นมีไม้กวาดมีอะไรที่มันไม่สวยงามอ่ะ เราเลยต้องออกแบบเพื่อให้มันมีที่เก็บของเหล่านี้ ซึ่งก็เป็นโจทย์สำคัญเหมือนกันสำหรับเจ้าของบ้านหลังนี้นะครับ นี่คือโซนของโซฟากินข้าว
สำหรับคนที่มีเพื่อนเนาะชอบปาร์ตี้ชอบ พากันมาทำบาร์บีคิวหรือทำอาหารกินกันอย่างเงี้ยโหยเยอะมากเลยอะพื้นที่อะ
มีที่เก็บของ ทำไมต้องเป็นโซฟายาว เพราะว่ามันสามารถแบ่งสัดส่วนของบ้านได้ชัดเจน เป็นการแบ่งโซนกินข้าวนะครับ แล้วก็ด้านหลัง มีการ
อุ๊ยด้านหลังมีการซ่อนไฟ ซ่อนไฟแล้วก็ผนังตกแต่งด้วยกระจกแล้วก็มีโคมไฟเห็นไหมส่องมาอาหารลงโซเชียลอย่างเงี้ยถ่ายมาอาหารสวยมากเลย
นั่งพอดีสองคน
นั่งพอดี นั่งสามคนยังได้เนี่ย
สวยงาม โอเค เราไปต่อ โซนทำงาน ซึ่งจริงๆตรงนี้แปลนบ้านอ่ะเขาโดนออกแบบมาให้เป็นห้องครัวนะครับ แต่ว่าตอนดีไซน์โจทย์ของลูกค้าก็คือต้องการให้ มีพื้นที่เป็นโซนทำงาน เราเลยออกแบบให้ตรงนี้ เป็นส่วนของ โต๊ะทำงานได้ เหมือนเดิมครับ ด้านบนนี่เราจะมีตู้เก็บของ เหมือนเดิม เพื่อให้เก็บของได้เยอะ
เยอะมากจริงๆ
เยอะมาก เดี๋ยวเราไปต่อโซนห้องครัวครับ อันนี้ก็เป็นไฮไลท์เหมือนกัน ไฮไลท์ของบ้านหลังนี้เหมือนกัน นี่คือห้องครัว ห้องครัว ห้องครัวเนี้ยคือต่อเติมครัวไทยหลังบ้าน ส่วนมากแล้วทาวน์โฮมหลังกลางนะครับ หลังบ้านเนี่ยการลงเสาเข็มเนี่ยมันจะไม่สามารถลงเสาเข็ม micropile ได้ส่วนมาก เพราะว่าต้องเอาเครื่องจักรเข้ามาจาก หน้าบ้านและเข้ามาหลังบ้าน แต่หลังเนี้ย เราสามารถเอาเครื่องจักร เข้ามาลงเสาเข็ม micropile ได้ จนถึงจุดโบเขาที่มันถูกต้อง ให้พื้นบ้านด้านหลังเนี่ยทรุดน้อยที่สุด นานที่สุด ถึงจะทรุดตัว อ่ะทีนี้มาส่วนของงานตกแต่งครัวหลังบ้านนะครับ ก็คือเรา built-in ให้หมดทุกอย่างเลย เครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมด ผนัง ติดด้วยกระจกกันเปื้อนนะครับ มีการซ่อนไฟเวลาเราทำครัวเนี่ย ส่วนมากมันจะมองไม่เห็น แล้วก็มีนี่ตู้เก็บของ ด้านบนสวยงามเพื่อให้เก็บของให้เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นตอนครับ แล้วเราก็มาต่อกันในห้อง Master Bedroom ซึ่งเป็นห้องนอนที่ใหญ่ที่สุดของบ้านหลังนี้และไฮไลท์ของห้องนี้เนี่ยที่คุยกับทางลูกค้าแล้วลูกค้าต้องการตู้เสื้อผ้า ขนาดใหญ่ ใหญ่ขนาดไหนนี่ครับ ดูเลยกว้างทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดของตู้เสื้อผ้าเนี่ยคือหกเมตร หกเมตรความสูงสองเมตรเจ็ดสิบซึ่งจุมากๆเก็บเสื้อผ้าได้ค่อนข้างเยอะมากจริงเจ้าของบ้านไม่ต้องการให้มี กระจก ซื้อแยกออกมาแล้วก็มาตั้งเกะกะในบ้าน เราก็เลยดีไซน์ให้กระจกเนี่ยอยู่บน ตู้เสื้อผ้าแทนเพื่อให้ไม่เกะกะในห้องทีนี้เรามาดูข้างในกันใหญ่ขนาดไหนเก็บของได้เยอะขนาดไหนนี่ใหญ่มากทางลูกค้าสามารถดีไซน์คุยกับทางเราได้เลยนะครับว่าต้องการวางเสื้อยังไงแขวนยังไงกางเกงอยู่ตรงไหนฟังก์ชันการใช้งานสามารถออกแบบได้เองเลยแล้วทางเราก็จะจัดการทำให้ตามที่ลูกค้าอยากจะได้ซึ่งอันนี้ลูกค้าอยากได้เป็นเก๊ะ ลิ้นชักทั้งหมดเลยเราก็จัดให้เลยเป็นแบบนี้นี่ข้างในเนี่ยเราใช้ รางระบบ soft close นะครับปิดนุ่มนวลสวยงามส่วนอีกหนึ่งฝั่งเรามาดูว่า ใหญ่โตขนาดไหนปื๊ด มาไงอะ
เดินขึ้นมาสิ นี่มาดูฟังก์ชันของตู้ฝั่งนี้นะคะ สูงมากจริงๆ คุณผู้ชม ดูนี่ขนาดสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นะ อ่า เห็นไหม นี่ยังเหลือพื้นที่ตั้งเยอะ แถม ยังแขวนได้ทั้งข้างบนและข้างล่าง โอ้โห สุดยอดจริงๆค่ะ
สนใจแค่แบบว่าซ่อนซ่อนคนได้ในนี้จริงๆ
ไม่ต้องซ่อนเลยอยู่ได้สบายๆเลยไม่มีคำว่าซ่อนเลยจริงๆอ่ะต่อไปแล้วก็มาดูโซนแต่งหน้านะคะ อ่ะปิดก่อน มาดูโซนแต่งหน้านี้จะทำเป็น partition กั้นแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีลิ้นชักใส่พวกต่างๆพวกแบบแต่งหน้าทำผมเนาะไดร์ผมอะไรอย่างเงี้ยนี่เราก็เปิดไฟตรงนี้ อ่ะอย่างนี้อ่ะหน้าใสปิ๊งเลยแล้วก็แต่งตัวแต่งหน้าได้เลยแต่วันนี้ไม่ได้แต่งหน้านะหน้าสด ถ้าแต่งหน้าทำผมเสร็จแล้ว ตรงนี้ก็อุ๊ย เป็น catwalk closet เลยอ่ะทุกคน และมุมนี้นะคะ เป็นมุมที่เจ้าของบ้านอยากได้คือเป็นมุมที่อยากมีมุมทำงาน working space เนาะโต๊ะเป็นรูปตัว L คือนอนแล้วตื่นมาก็ทำงานได้เลยหรือว่าทำงานแล้วก็นอนได้เลยเหมือนกัน
มาทีนี้พูดถึง ห้องนอนคงไม่พ้น ที่นอน นี่ครับทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมอ่ะฐานเตียงถึงใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้ แน่นอนครับฐานเตียงมั่นคงใหญ่ตามหลักฮวงจุ้ยเลย แข็งแรงรักทนทานเราก็ตกแต่งฝ้า หัวเตียงฐานเตียงให้มีดีไซน์เชื่อมต่อกันมีการซ่อนไฟ ทั้งหมดเลยนะครับซ่อนไฟทั้งหมดเลยนี่แล้วมีสวิตช์เปิดปิดอยู่ เฮ้ยเราจะเปิดปิดได้จากตรงนี้ เวลาอะไรเวลานอน ไฟห้องเราอ่ะปิดหมดแล้วปกติแล้วถ้าเราไม่ซ่อนไว้ตรงนี้ครับหรือหรือมีสวิตช์อยู่ที่หัวหัวเตียงเนี่ย เวลาเราจะนอนเราต้องลุกไปปิดไฟเนาะมันทำให้แบบไม่สะดวกสบายเลยเราก็เลยมีการออกแบบ จัดการให้ลูกค้าได้สิ่งที่สะดวกสบายที่สุดฟังก์ชันการใช้งานที่ ตอบโจทย์ที่สุดรวมทั้งนี่ครับ ปลั๊ก ชาร์จแบตโทรศัพท์ หัวเตียงมีทั้งสองฝั่งเลยเวลาเราเล่นโทรศัพท์เนาะบางทีมันก็จะแบบหมดปลั๊กอยู่ไกลต้องมีปลั๊กพ่วงมันก็จะดูห้องไม่สวยงามดูรกไปหมดเลยเราก็เลยจัดการเอาไฟ มาติดไว้ให้ที่หัวนอนด้วยทั้งสองฝั่งเลยครับนู่นฝั่งนู้นก็มีเหมือนกัน สองฝั่งเลย มาพูดถึงตรงนี้อีกสักนิดนึงคือด้วยโจทย์ของลูกค้านะครับต้องการห้องที่ เป็นสัดส่วนด้วย จึงมีผนังนี้กั้นระหว่าง walk-in closet ตู้เสื้อผ้า ใช้แขวนทีวีได้แล้วก็ตรงนี้ทำไมตรงนี้มันถึงเป็นกระจก ลูกค้าต้องการให้ มีความเป็นสัดส่วนของห้องแต่ก็ไม่ต้องการให้ห้องมันทึบจนเกินไป ไม่ต้องการให้ห้องเนี่ยมันดูอึดอัดเราเลยดีไซน์ให้ตรงนี้กลายเป็นกระจกนะครับ เป็นไงคุณเหมียวสวยงามไหม
เอาจริงๆชอบมาก ชอบโดยเฉพาะไฟที่อยู่ใต้เตียงเนี่ย สวยมากเลยแล้วก็พวกซ่อนไฟอะไรแบบเนี้ยดูแล้วแบบเฮ้ยเราอยากนอนเราอยากอยู่อ่ะเออแล้วแบบดูนอนสบายอ่ะจริงๆเออ
จริง อยากได้เป็นแบบบ้านตัวเองเลยอยากทำเองบ้าง
ใช่ใช่แบบเนี้ยใช่
ถ้าเกิดลูกค้าสนใจต้องติดต่อทางไหนคุณเหมียว
ไลน์ แอดเลยค่ะ ใส่แอดก่อนนะแอดหนึ่งสี่ศูนย์ Interior แล้วก็มีทาง Facebook นะคะเป็นหนึ่งสี่ศูนย์ Interior Design
ฝากผลงานด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ